ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้รับชมทุกท่าน ตอนนี้ก็เป็นตอนที่สองของการบรรยายธรรมะ สั้นๆในหัวข้อเรื่องคุณค่าชีวิตในยุคโควิด-19 เมื่อตอนที่แล้วได้ท้าความถึงความสำคัญของชีวิตของเราที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ที่ดำเนินขอให้ท่านทั้งหลายนั้นได้ดำเนินชีวิตด้วยการ มีสติ มีสัมปชัญญะ สติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัว ก่อนทำก่อนพูดก่อนคิดเขาเรียกว่าสติ ขณะทำขณะพูดขณะคิดเรียกว่าสัมปชัญญะ เพราะฉะนั้นธรรมะสองประการนี้ถือว่าเป็นธรรมะที่ มีความสำคัญก่อการดำเนินชีวิต ในแง่มุมของการปฏิบัติ โดยเฉพาะยิ่งในสภาวะการในปัจจุบันนี้ มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมาค้นหาตัวตนของเราที่แท้จริง ให้นึกถึงอนาคตหรือสัมปรายภพภายภาคหน้า นะดังเช่นในครั้งพุทธกาลก่อนพุทธกาล มีพ่อค้าวานิชได้เดินทางไป ที่จะค้าขายยังต่างประเทศโดยทางเรือ พอถึงกลางทะเลแล้วเรือก็อับปางลง เจ้าของเรือซึ่งเป็นพุทธบริษัทเป็นผู้เข้าถึงพระรัตนตรัยพระพุทธเจ้า ผู้คนผู้โดยสารที่มากับเรือนั้นแตกตื่นตระหนกตกใจ โกลาหลเป็นการใหญ่ แต่เจ้าของเรือก็บอกว่าอย่าตกใจไปเลย เราต้องนึกถึงอนาคต ให้มองไปข้างหน้าคืออนาคตหาที่พึ่ง ที่พึ่งของเราคือพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ แล้วก็ให้ทุกท่านนั้นสมาทาน เบญจศีลคือรับศีล ตั้งมั่นอยู่ในศีล น้ำก็ไหลเข้ามาท่วมเรือ ผลสุดท้ายแล้ว พ่อค้าวานิชกลุ่มนั้นก็จมลงในทะเลในขณะที่ตายไปนั้น ด้วยจิตที่มีที่พึ่งที่เกาะที่ยึด ก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท่านใช้คำว่าเหมือนกับหลับแล้วตื่น คือเหมือนคนเรานอนหลับแล้วตื่นขึ้นมาก็มีพร้อมทุกอย่าง ไม่มีอาการอะไรที่จะทำให้วิตกกังวล นี่เป็นอัศจรรย์อย่างยิ่งว่าการมีที่พึ่ง หรือการมีสติ การมีสัมปชัญญะที่จะต่อสู้กับอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวงที่เข้ามานะจึงมีคำสโลแกนที่เราได้ยินประจำว่าตั้งสติก่อนสตาร์ทนะ ตั้งสติก่อนตั้งไว้ก่อน ตั้งใจตั้งมั่นนึกถึงว่า ในปัจจุบันนี้ขณะนี้เราจะทำอะไร ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเมื่อมีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เข้ามาเป็นวาระที่3เนี่ย ทำให้เรารู้สึกว่าคุณค่าชีวิตของเรายิ่งจะต้องประคับประคอง ยิ่งจะต้องต่อสู้ ยิ่งจะต้องมีความหวัง ความหวังในที่นี้ก็คือผู้ผลิตวัคซีนที่จะมาป้องกัน ซึ่งเป็นของคู่กัน เพราะนั้นแล้วท่านผู้รับชมชาวญาติโยมชาวบ้านทุกท่าน ที่กำลังใจในขณะนี้หลายๆท่านก็วิตกกังวลห่วงใยไปหลายๆหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา ไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิต นี่จะทำให้เห็นว่าคุณค่าชีวิตที่แท้จริงนั้น คือการอยู่อย่างมีสติและสัมปชัญญะ ทำอะไรนึกถึงเลยว่า พ่อหลวงของปวงชน พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระองค์ทรงตรัสเสมอว่า ระบบเศรษฐกิจในเมืองไทย ก็คือเกษตรหรือว่าทฤษฎี การอยู่รับมั่นคงถาวรเกษตรทฤษฎีใหม่ นะที่มีการบูรณาการ นะการขุดสระบ้างปลูกผักพืชสวนครัว เลี้ยงไปเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ในครัวเรือน ทำให้มองเห็นว่าในภาพลักษณ์ที่พระองค์ตรัสไว้เมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา ทำให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมาในทันที เมื่อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ได้เข้าแพร่ระบาดทั่วโลกไม่เว้นแม้แต่กระทั่งประเทศไทย ทำให้เห็นเลยว่า คุณค่าที่พระองค์ได้ทรง แนะนำ พระสงฆ์นิกรของพระองค์นั้นเป็นแนวทางที่แก้ปัญหาได้อย่างดียิ่ง เนี่ยในสภาวะการปัจจุบันนี้เราจะมองเห็นรอบข้างเลยว่า เกษตรทฤษฎีใหม่หรือว่าการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนั้นมีความสำคัญ คืออย่างมีสติว่าให้คิดรอบข้าง ให้คิดกว้างๆว่า ถ้าหากว่าอย่างนี้สภาวะการอย่างนี้เราไม่สามารถจะทำบางอย่างได้เราจะทำอะไร เตรียมแผนไว้ ก็ต้องมีสติ มีสติแล้วก็สัมปชัญญะที่เราจะอยู่เห็นคุณค่าของชีวิตของเราแล้วก็อยู่กับโลก อยู่ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆที่กำลังเข้ามานะเราไม่ได้อยู่อย่างรอคอยความหวังจากใครคนใดคนหนึ่ง ในทางพระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้คนได้มานั่งรองอมือรอเท้ารออะไรบางอย่าง แต่พระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าได้สอนให้กระทำ สอนให้ทำดีทำชั่วการกระทำที่จะเป็นผล เหตุของกรรมดีของทำดีก็เป็นผลดีเหตุของการทำชั่วก็เป็นผลชั่ว เรามาร่วมกัน แล้วก็ให้มองเห็นสำคัญที่สุดก็คือให้มองเห็นชีวิตของเรานั้นมีคุณค่า ชีวิตที่มีคุณค่านั้นประกอบด้วยการมีคุณเห็นคุณค่าของชีวิต เห็นความจริงของชีวิต เนี่ยการเห็นความจริงของชีวิตมีความเป็นอยู่ตั้งอยู่เกิดขึ้นดับไป ดังที่ในตอนที่หนึ่งได้ปรารภไปแล้วเป็นเบื้องต้นว่าชีวิตของเรานั้นคือเป็นชีวิตวุติ คือความเป็นไปแห่งชีวิต ชีวิตของคนที่เกิดมาเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วอันนี้เท้าความให้ฟังอีกรอบหนึ่ง ความเป็นไปหรือการดำเนินไปเขาเรียกว่าชีวิต ดังนั้นจะสามารถมองเห็นว่า ชีวิตของเราทุกคนนั้นไม่มีหยุดนิ่งเลย ถ้าเราหยุดนิ่งก็คือเราต้องตายไปแล้วจะหยุดนิ่งนะชีวิต การดำเนินหรือว่าการเป็นไปแห่งชีวิตต้องเป็นไปอย่างมีสติและก็สัมปชัญญะเป็นไปอย่างผู้มีปัญญา ชาติกาปัญญาหรือว่าชาแปลว่าปัญญาที่เกิดมาพร้อมกับเรานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง สถาวการนั้นจะสร้างคนที่มีปัญญา ไว้คอย คิดคอยช่วยกัน แก้ปัญหาร่วมกัน ให้มองเห็นว่าชีวิตของเราที่เกิดมาบนโลกนี้แม้ว่าจะน้อยนิดก็ตามแต่เราสามารถสร้างคุณประโยชน์ได้ อย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงมีพระชนมชีพอยู่เพียงแค่80 ปี 80 พรรษาเท่านั้นบนโลกนี้ แต่พระเกียรติคุณของพระองค์ยังแผ่กระจรกระจายมาถึงประเทศไทยของเรา เนี่ยทำให้เห็นว่าในช่วงระยะเวลา 80 ปี ที่พระองค์อยู่บนโลกใบนี้ ก็สามารถสร้างหิตานุหิตประโยชน์ได้มากมาย บุรพกษัตริยาธิราชของประเทศไทยของสยามประเทศก็เช่นเดียวกัน พระองค์แต่ละพระองค์นั้นก็สร้างคุณประโยชน์ สร้างสาธารณประโยชน์สำคัญที่สุดอย่างยิ่งก็คือด้านจิตอาสา จิตเป็นสาธารณะ เนี่ยทำให้มองเห็นการไกล แม้กระทั่งว่าชีวิตของพระอินทร์ ท้าวสักกะอินทราธิราช ก่อนที่จะได้มาเป็นพระอินทร์นั้นพระองค์ก็เป็นชาวบ้าน เป็นคนเป็นมนุษย์เหมือนเรา แต่ด้วยความที่ การดำเนินชีวิตนั้นไม่หยุดอยู่ไม่หยุดกับที่ มีการคิดตลอดคิดที่จะสร้างคุณประโยชน์จึงได้ชักชวนผู้คนได้สร้างตัดถนนหนทาง ขุดน้ำบ่อก่อธาราสร้างศาลาพักไว้ให้คนได้มาใช้ บริโภคเมื่อตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นพระอินทร์เป็นท้าวสักกะอินทราธิราชบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ตรงนี้จะทำให้เราได้เห็นแล้วว่าการเสียสละหรือการดำรงชีวิต เห็นคุณค่าของชีวิตความเป็นไปแห่งชีวิตแล้ว ใช้ปัญญาที่มีอยู่นี้ คิดให้รอบคอบ แล้วก็ดำเนินกระทำให้เป็นรูปธรรม ตามที่เราคิดไว้ ตามที่เราแพลนงานของเราไว้ แล้วก็เกิดอำนวยสิ่งประโยชน์สุขมากมาย ทำให้เห็นแล้วว่า คนคุณค่าของชีวิตนี่เป็นความจริง เนี่ยเป็นความจริง เป็นความจริงที่มีอยู่กันทุกคน ถ้าชีวิตไม่เป็นความจริงถือว่าเป็นชีวิตเขาว่าใช้มันว่าชีวิตนั้นเป็นหมัน อยู่อย่างคนที่ ไม่มีอะไรก็คุณค่าชีวิตนั้นก็จะลดลงในทางตรงกันข้าม ทำให้เห็นแล้วว่าการมีชีวิต รอดไปแต่ละวันจนกระทั่งมานั่งอยู่ตรงนี้มาทำกิจกรรมอยู่ตรงนี้ของแต่ละท่านนั้นเป็นสิ่งที่หาได้ยาก เราก็ได้แล้ว เราต้องใช้ประโยชน์ในส่วนนี้ ต้องใช้ คุณประโยชน์หรือว่าเห็นชีวิตในส่วนนี้ให้มีคุณค่าที่จะดำเนินต่อไป ความทุกข์ที่เกิดมาถ้าเรามองแง่มุมของพระพุทธศาสนาแล้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพระองค์ทรงค้นหาแต่ความทุกข์ พระองค์ทรงค้นหาความทุกข์ ไม่มีที่ไหนเลยพระองค์จะค้นหาความสุข จึงมีนักปราชญ์ท่านกล่าวไว้บ่อยๆว่าถ้าใครค้นหาความทุกข์คนนั้นจะพบกับความสุข แต่ในทางตรงกันข้ามถ้าใครค้นหาความสุขคนนั้นบุคคลนั้นจะพบแต่ความทุกข์ เพราะอะไร เพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อริยสัจสี่ อริยสัจสี่ก็เริ่มต้นคือฝ่ายเหตุฝ่ายผลก็คือทุกข์สมุทัยทุกข์เป็นผลสมุทัยเป็นเหตุเนี่ยเริ่มต้นจากทุกข์ตั้งสมมติฐานไว้ที่ทุกข์เท่านั้นเอง จึงเป็น เราต้องใช้ สถานการณ์หรือวิกฤตการณ์ในส่วนนี้ให้มีประโยชน์ให้นั่งนึกถึงว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าได้สอนเรื่องทุกข์ของเราทุกข์ที่มีมาทั้งทุกข์กายและทุกข์ใจ เราก็ค้นหาความจริงดังนั้นแล้วในช่วงนี้ตอนนี้ก็คงจะได้ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้